สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็จะเป็นการรีวิวเรื่องของ chain rule หรือว่ากฎลูกโซ่นะคะกฎ diff ไส้ของเรานะคะ ก็มาดูค่ะว่าใจความสำคัญของกฎลูกโซ่คืออะไร ถ้า f(x) นะคะเป็นฟังก์ชันที่หาได้คือหานุพันธ์ได้โอเค diff ได้ที่จุด x และ gx เป็นฟังก์ชันที่หานุพันธ์ได้ที่จุด fx เอ๊ะ หมายความว่าไง โอเค f เป็นฟังก์ชันของ x ใช่ไหม แต่ g เป็นฟังก์ชันของ fx เพราะฉะนั้นเราจะเขียนเป็นแบบนี้ ก็คือ f เป็นฟังก์ชันของ x g เป็นฟังก์ชันของ fx เวลาที่นักศึกษาต้องการจะหา diff นะคะ diff first derivative เนี่ยของ g ของ f ของ x เราจะต้องทำการ diff g เทียบ f ก่อน เห็นไหมคะ จะเป็นเป็นอ่า step เข้าไป การจะ diff ตัวนี้ต้อง diff เทียบ f เสร็จแล้วอย่าลืมค่ะ เราต้อง diff f เนี่ยเทียบ x อีก ก็จะเป็น dg by df แล้วก็คูณกับ df by dx หรือถ้าสมมุติว่า y เนี่ยเป็นฟังก์ชันของ u และ u เป็นฟังก์ชันของ x เราก็จะเขียนว่า dy by dx เท่ากับ dy by du แล้วก็ du by dx ซึ่งก็ได้โน้ตไว้ตรงนี้แล้วนะคะว่าในที่นี้ y ก็เป็นฟังก์ชันของ u และ u ก็เป็นฟังก์ชันของ x โอเคนะคะอ่ะเรามาดูตัวอย่างกัน ตัวอย่างนี้เราให้ y เป็นฟังก์ชันของ u และ u เป็นฟังก์ชันของ x นะคะต้องการจะหา y prime ที่ x เท่ากับ ศูนย์ทำยังไง อย่าเผลอนะคะ ไม่ใช่ว่า โอเค เอา x เท่ากับ ศูนย์ไปแทนก่อน ไม่ได้นะคะเด็กๆ หนูต้อง diff ก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยจากสูตรเรารู้อยู่แล้ว y เป็นฟังก์ชันของ u u เป็นฟังก์ชันของ x dy by dx ก็เกิดจาก dy by du แล้วก็ du by dx อ่ะมาดูกัน y คืออะไร u กำลังสองบวกห้า ส่วน u คือ สามเอ็กซ์ ลบหนึ่ง dy by dx เกิดจาก dy by du แล้วก็ du by dx ถูกไหมอันนั้นคือ chain rule อ่ะขอ skip มานี่ก่อน dy by du แล้วก็ du by dx ก็ y เท่ากับตัวนี้ใช่ไหมแล้วก็ diff เทียบ u แล้วก็ du by dx ตัวนี้ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ฮะ สองยู ถูกไหมฮะ อันนี้ก็ได้ สาม รวมกันก็เป็น หกยู แต่ u เท่ากับเท่าไหร่ สามเอ็กซ์ ลบหนึ่งก็แทนเข้าไป simplify นะคะ ก็ได้ตัวนี้ จากนั้นเนี่ยเรารู้แล้วว่า y prime คือ สิบแปดเอ็กซ์ ลบหกณจุด x เท่ากับ ศูนย์ ก็แทนตรงไหนเป็น x แทน ศูนย์ เข้าไปค่ะ คำตอบก็คือลบหกส่วนวิธีที่ หนึ่ง ข้างต้นนี้เขาทำยังไง สิ่งที่เขาทำก็คือ เห็นไหมฮะ y เนี่ยฟังก์ชันของ u u เป็นฟังก์ชันของ x สิ่งที่เขาทำคือตรงไหนเนี่ยเป็น u แทนด้วย สามเอ็กซ์ ลบหนึ่งเข้าไปให้หมด ก็จะได้ y เป็นฟังก์ชันของ x ถูกไหมแล้วก็จะได้ y เท่ากับ สามเอ็กซ์ ลบหนึ่งกำลังสองบวกห้า simplify ค่ะ ได้ตัวนี้ จากนั้นเราก็ diff เลยค่ะ diff y prime ก็ diff ก้อนนี้เลย เพราะว่าเราจัดรูปโดยการแทนยัด u เข้าไป แทนที่ y เป็นฟังก์ชันในรูปของ u ก็เป็นในรูปของ x เรียบร้อยละ ก็ diff ตัวนี้ก็ได้มาเลยค่ะ สิบแปด x ลบหก แล้วค่อยมาแทน x เท่ากับ ศูนย์ เหมือนกับการใช้กฎลูกโซ่ คือปกติเนี่ย ถ้าฟังก์ชันมันไม่ใหญ่ เราใช้แบบนี้ค่ะ ไม่มีปัญหา แต่ถ้าฟังก์ชันมันใหญ่มากๆเนี่ย กฎลูกโซ่มีประโยชน์มากๆเลยค่ะ ลองมาดู example นี้นะคะ สมมติ y เท่ากับ u กำลังสาม u เนี่ย คือก้อนนี้ สี่ x กำลังสองลบ สอง x บวกห้า คราวนี้ค่ะ เขาบอกว่าหา dy by dx เอ๊ะจำได้ไหมกฎลูกโซ่เราคืออะไร dy by dx แต่ y เป็นฟังก์ชันของ u ต้อง diff เทียบ u ก่อน เห็นไหม y เป็นฟังก์ชันของ u เราก็จะได้ว่าเท่ากับ dy by du แล้วค่อยมา du by dx ก็เป็น du กำลังสาม by du แล้วก็ diff u เทียบ x ตัวนี้ก็ได้ สาม u กำลังสอง diff ก้อนนี้ก็จะได้เป็น แปด x ลบสอง จากนั้นก็แทนค่ะ ตรงไหนเป็น u ก็แทนด้วยก้อนนี้ลงไป แล้วก็ simplify เห็นไหมคะ ก็จะได้ก้อนนี้ ทิ้งไว้แบบนี้ก็ได้ค่ะ มาดูตัวอย่างต่อไปกันนะคะ ตัวอย่างต่อไปเนี่ย เราให้ y เนี่ยเท่ากับ x กำลังสองลบ สี่ x โดยที่ x เท่ากับ root t เอ๊ะยังไงเนี่ย คราวนี้ y เป็นฟังก์ชันของ x x เป็นฟังก์ชันของ t หนูต้องมองให้ออกก่อนนะ y เป็นฟังก์ชันของ x เพราะเขียนในรูป x ได้ ส่วน x เนี่ยเขียนในรูป t ได้ เพราะฉะนั้น x ก็เป็นฟังก์ชันของ t ถ้าใช้ลูกโซ่ก็ต้องเป็น dy by dt เกิดจาก dy by dx คูณกับ dx by dt อ่ามาลองทีละตัว diff y คือ diff ทั้งก้อนนี้เทียบ x เห็นไหมแทนลงไป ส่วน dx by dt ก็จะเป็น x คือ square root t root t คืออะไรอะ t กำลังหนึ่งส่วนสองเห็นไหมแล้วก็ diff diff ก้อนแรกก็ได้ สอง x ลบสี่ diff root t ได้อะไร หนึ่งส่วนสอง root t โอเค ตามกฎการ diff ธรรมดา ก็จัดรูปออกมาค่ะ พอจัดรูปเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ในข้อนี้เขาให้หาอะไร หน้า t เท่ากับ หนึ่ง หลังจาก diff แล้วแทน t เท่ากับ หนึ่ง พอเราได้รูปนี้เสร็จปุ๊บ อย่าลืมนะคะว่า ทุกอย่างต้องควรจะอยู่ในรูปของ t เพราะว่าเราต้องการจะแทน t ลงไป ก็มาดูค่ะ x คืออะไร คือ root t ก็แทนลงไปค่ะ ก็เป็น root อ่าสองตัดไปแล้วนะคะ เป็น root t ลบสองหารด้วย root t ก็แทน t เป็น หนึ่ง ก็ได้ หนึ่งลบสองส่วน หนึ่ง ก็เท่ากับลบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวในเอกสารก็จะมีอีกตัวอย่างหนึ่งตรงนี้นะคะ ลองฝากไปดูกันนะคะ